สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ เราเจอกันวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเริ่มต้นเดือนใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แน่นอนวันนี้เราจะเริ่มกันด้วยเรื่องราวดีๆของแพนเค้กเขมนิจกับพี่สารวัตรหมีนั่นเองนะคะ เขาได้ฤกษ์แต่งงานกันแล้วจ้า ข่าวนี้ confirm โดยแม่แพมนวลนงนะคะ ตัดชุดรอเรียบร้อยแถมยังเปรยด้วยนะคะว่าอยากอุ้มหลานแล้วค่ะ
รอลุ้นเซอร์ไพรส์จากพี่หมี
รอจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <laughs> อะไรนะคะ
แอบบอกเขาหรือเปล่าว่ารอเซอร์ไพรส์
ไม่ไม่ไม่เลยนะคะ ไม่เลยนะคะ <laughs>
มีแอบวาดฝันไหมว่างานแต่งฉันต้องเป็นยังไง
คือชอบอะไรที่มันแบบเออเรียบง่าย ไม่ได้ต้องแบบพิธีรีตองอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยอบอุ่น
พี่หมีฟังไว้นะคะ
แพนไม่ได้พูดนะพี่หว่าพูด <laughs>
เอาก็ไม่รู้ว่าคุณพี่หมีสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรจะจัดให้อย่างที่สาวแพนเค้กเขมนิจเคยพูดถึงงานวิวาห์ในฝันฝากไปถึงว่าที่คุณสามีในอนาคตกันครั้งแรกกับนายตะเทนเมื่อหกเดือนก่อนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆวันนี้คุณแม่แพมนวลนงของสาวแพนที่เดินทางมามอบชุดตรวจโควิด เอ ที เค รวมถึงลูกอมและยาสีฟันสมุนไพรกระชายขาวให้กับนายตะเทน Birthday Charity เพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ก็ฟันธงกับนายตะเทนเป็นสื่อแรกว่าหนุ่มแพนและพี่หมีเขาควงแขนหาฤกษ์แต่งกันแล้วหลังดูใจกันมานานถึงสิบปีค่ะ
ตื่นเต้นสิลูก เพราะว่าเป็นเป็นก็เป็นเรียกว่าเป็นวันที่เรารอคอยเนาะ
ลูกเขยคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้แน่นอนค่ะพี่หมีเป็นคนมีความสม่ำเสมอมาโดยตลอดเป็นคนรักครอบครัวครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเองครอบครัวน้องแพรยิ่งเฉพาะตอนช่วงที่เราเป็นโควิดเนาะพี่หมีก็แบบว่าสุดๆน่ะเราน้ำตาจะร่วงกันน่ะ
แม่อยากอุ้มหลานไหมคะ
อยากเพราะแม่ยังฟิตอยู่ไงฮะตอนนี้เพราะฉะนั้นที่มีอยู่แล้วสองนะก็พร้อมรับมือได้อีกค่ะ
ถึงจะไม่ระบุวันแน่ชัดแต่คุณแม่แพมก็เริ่มฟิตหุ่นและหาแบบชุดสวยๆตัดไว้ใส่ไปงานมงคลของลูกสาวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ สิบ ปีกับความรักที่รอคอยนะคะ ใกล้จะมาถึงแล้วคุณผู้ชม วันนี้เราย้อนกันไปดูดีกว่านะคะ ว่าทั้งคู่เขา spark รักกันยังไง แล้วมี moment หวานๆอะไรกันบ้างค่ะ
จากความบังเอิญที่ได้เจอกันครั้งแรกในงานบุญซึ่งสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ไม่รู้จักว่าสาวแพนเค้กเขมนิจเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยสู่ความประทับใจหลังจากได้เจอกันบ่อยๆในงานการกุศลต่างๆเมื่อพรหมลิขิตแล้วกามเทพก็เริ่มทำงานความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มงอกเงยอย่างงดงามใกล้ชิดสนิทกันมากขึ้นกลายเป็นความประทับใจในกันและกัน
จริงๆเราก็มีความสุขที่เราได้ดูแลกันในทุกๆวันเนาะและณวันนี้เขาก็คือเอ่อเรียกว่าเป็นคนที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวของเราจับแขนกันแล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องไม่ทะเลาะกันนะเราต้องเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยสาวแพนประทับใจฝ่ายชายที่มีความเป็นผู้นำสูงและเป็นตัวของตัวเอง ขณะที่ความสุภาพเรียบร้อยมีสัมมาคารวะของแพนเค้กคือสิ่งที่จับใจสารวัตรหมีมากที่สุดค่ะ
ก็ได้เรียนรู้อะไรทุกวัน สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต้องปรับตัว มีเรื่องให้เราต้องคิด แก้ไขหรือยิ้มหรืออะไรกันตลอดเวลาอยู่
พยายามที่จะไม่ใช้อารมณ์กันไอ้ลงไม้ลงมือไม่มีอยู่แล้วแน่นอนพยายามจะพูดกันด้วยเหตุผลเออขึ้นเสียงบ้างเสียงดังบ้างหรืออะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
เมื่อใจตรงกันทั้งคู่ก็ตกลงศึกษาดูใจโดยใช้เวลาพิสูจน์รักนานถึง สิบ ปี เสิร์ฟโมเมนต์หวานฉ่ำให้แฟนๆได้ฟินกันตลอด ซึ่งแพนเค้กเคยให้สัมภาษณ์ว่าเรียนจบปริญญาเอกเมื่อไหร่ค่อยถึงคิวแต่งงาน เรียกว่าไม่เพียงสารวัตรหมีที่นับวันรอ แต่เหล่าแฟนคลับคนรักแพนเค้กต่างก็อยากให้ถึงวันดีๆของนางเอกคนโปรดไวๆด้วย
ให้มันเป็นตามเวลาของมันดีกว่าครับ ผมว่ายังยังยังอายุยังน้อยทั้งคู่ ก็ให้เวลามันเดิน
ด็อกเตอร์ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยจะมีข่าวดีปั๊บ
ยังยังเดี๋ยวขอตรงนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะก็ concentrate เรื่องเรียนนะครับ กับเรื่องเรื่องงานซะส่วนใหญ่ ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่กดดันนะเรื่องพวกอย่างอื่น ยังไม่คิด
และก็ลุ้นกันหนักมากเมื่อสาวแพนเค้กกับสารวัตรหมีคว้าปริญญาเอกในเดือนมกราคมปีนี้ แต่สุดท้ายก็ยังไร้วี่แววข่าวดี จนกระทั่งคุณแม่แพมนวลนงเผยกับนายเตเทนเป็นครั้งแรก ว่าลูกสาวและว่าที่ลูกเขยหาฤกษ์วิวาห์เรียบร้อยแล้ว รองานมงคลได้ไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าค่ะ
คราวนี้ไปต่อที่เรื่องราวดีๆของเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะโชว์ผลตรวจครรภ์นะคะว่ากำลังจะเป็นคุณแม่แล้วนะคะหลังคบกับแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคลได้ห้าเดือนค่ะส่วนเรื่องแต่งงานก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะนี่ค่ะไปอีกหนึ่งคู่ค่ะบอยพิษณุนะคะประกาศค่ะว่าภรรยาชาวสวีเดนนะคะคุณอแมนดาท้องแล้วจ้าเหมือนกันหลังจากแต่งงานได้สองปีนะคะนายเตเทนแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ อ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของคู่รักคู่นี้โมอมีนาค่ะประกาศตัวผู้ใหม่แต่เป็นสาวหล่อเหมือนเดิมแต่ว่าคนนี้เขามั่นใจนะว่าเอออยากจะมีลูกด้วยค่ะ
ก็ มูฟออน สวยๆ ไปเลยสิคะสาวมั่นโมอมีนาที่เพิ่งได้ฤกษ์ออกอีเวนต์แรกหลังโควิด ก็เลยอัปเดตหัวใจว่ามีสาวหล่อคนใหม่อายุน้อยกว่าถึง เจ็ด ปี ดีกรีผู้ช่วยผู้กำกับมาดูแลหัวใจ ลั่นคนนี้แหละแฟนคนสุดท้าย พร้อมตั้งเป้าฝากไข่มีลูกจากน้ำเชื้อของครอบครัวคุณแฟน ทันทีที่กฎหมายรองรับการแต่งงานเพศเดียวกันค่ะ
ปีหน้าฝากไข่แล้ว เขารู้เขาเป็นคนจ่ายเงิน โมไม่ได้ มูฟออน เร็วหรอกแต่โมแค่ยอมรับความจริงอะไรได้ง่ายฉันสวยอะ ฉันเป็นคนดีนะฉันเป็นคนดี เคยบอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดเราคบกันแล้ววันหนึ่งต้องเลิกกัน ก็คือจะไม่คบใครแล้ว
และถ้าใครจะจับผิดว่าไทม์ไลน์สาวหล่อคนใหม่ทับซ้อนแฟนเก่าหรือเปล่านั้น สาวโมก็ตอบดักไว้ก่อนเลยว่า ศึกษาดูใจกันหลังยุติสถานะแฟนกับพลอยได้ สอง เดือน ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงเป็นเพื่อนและหุ้นส่วนร้านอาหารที่ดีต่อกันค่ะ
วันนี้เราคัดแต่ข่าวดีๆมาให้คุณผู้ชมนะคะ หวังว่าจะนอนหลับฝันดีกัน วันนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ